ครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับผมนี่ก็เป็นหลักกิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ จากจังเอ่อก่อนที่เข้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่นะครับ เป็นจุดที่นักร้อง เอ่อเสียงกำมะหยี่นะครับฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ได้มาประสบอุบัติเหตุนะครับในช่วงที่เพิ่นกำลังฮิตกำลังฮอตโด่งดังสุดๆนะครับ ซึ่งหลักกิโลเมตรที่เจ็ดนี่นะครับ ก็อยู่ ระหว่างบ้าน บ้านสำโรงนะครับ บ้านสำโรง ตำบล ตำบลอย่างน้อยตำบลหนองแก้วอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่อยู่ช่วง หลักกิโลเมตรที่เจ็ดเลยพี่น้อง สำหรับนักร้องคนนี้นะครับประวัติเพิ่นก็ เป็นนักร้อง ที่เสียง เสียงดีนะครับ ยุคนั้นช่วงนั้นกำลังโด่งดังสุดๆนะครับ ช่วงที่เพิ่นมาประสบอุบัติเหตุที่นี่ ก็พี่น้องก็คง สิได้ติดตามอยู่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้เกิด อายุประมาณจัก สี่สิบห้าสิบนะครับก็คงสิรู้จักเพิ่น นะครับ ฮันนี่ศรีอีสานนี่ครับก็เป็น ศาลที่พี่น้อง นะครับได้มาตั้งไว้ให้เพิ่น เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นจุดที่เพิ่นประสบอุบัติเหตุ พอประสบอุบัติเหตุแล้วเพิ่นก็ เอ่อได้มาสร้างศาลไว้ให้ เวลามีที่พักพิง
จ้าเด้อ แม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ไม่ต้องว่าท่านผู้ชมแล้วก็สิเว้าเอง ตัวถามก็ตัวนี้
เออ
เห็นโชคอยู่บ่ยาย
นี่นะ เลขแปดเลขห้า เห็นชัดเลยได้นี่เลขห้าเลขแปดนี่
เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเนาะ
อืมเพิ่นเอาให้ทางบันไดขึ้นเลย
คุณยายตามคุณยายมา
เพิ่นบอกทางบันไดขึ้นเลยนี่ เห็นมาจังซี่ก็เห็นนี่
สี่สี่ใหม่ๆชัดๆกันดู
นี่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 
ช้าๆช้าๆดูคุณยาย
เลขแปดนี่เลขห้านี่ค่ะ เพิ่นสิให้ให้ให้ตัวนี้ถ้าตา อันซุมอื่นเห็นซุมทางนอกเห็นก็เบิ่งเอาค่ะ แม่มาเห็นอยู่นี่ก็เห็นเลขแปดกับเลขห้าเด้อเลขแปดลงมาหาเลขห้าเด้อนี่ ชัดเจนเลยค่ะชัดเจนเลย อยู่ทางบันไดขึ้นเลย เอาลองเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะ เห็นนำกันก็ซื้อ อยู่ตรงเทิงนี่ก็มีเด้อค่ะ นี่นี่นี่ก็เป็นเลขแปดเด้อนี่เด้อ เลขแปดอันนี้นะ เบิ่ง นี่ล่ะ อันนี้มันอันนั้นมันก็จะมีแปดเนาะ เลขแปดแปดลงมาแปดนี่ล่ะ
เลขหยังใหญ่
นี่นี่เลขแปดขึ้นมาเทิงนี่คล้ายๆอันอันนี้ก็จะคล้ายเลขแปดคือกันเนาะ
อืม
อืม อันนี้แต่ว่าอยู่ล่างแปดหาชัดเจนค่ะแปดหาชัดเจนนี่ล่ะนี่ล่ะนี่
ใส่ ตัวนี้บ่
จ้า
จ้ะ
อืม
คุณยายเพิ่นก็เห็นค่ะพี่น้องเพิ่นก็ย่างออมเลาะหามาเห็นอยู่หมองนี้มันบ่
นี่แหละมาเห็นตรงบันไดพอดีจ้าเห็นอยู่ตรงบันไดพอดีชัดเจนเลยค่ะนี่
ค่ะ
อืมแปดห้าค่ะ ลองไป
ครับผมวันนี้แอดกับพาพี่น้องนะครับ ผม มาที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ซึ่งก็หลายคนนะครับ ผมที่ผ่านไปผ่านมาก็ นำ เครื่องเซ่นไหว้ นำพวกน้ำแดงหรือว่า เครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆนะครับ มาไหว้แล้วก็ขอโชคลาภปรากฏว่าแม่ฮันนี่เพิ่นก็ให้โชคลาภนะครับ มื้อนี้แอดเลยสิพาพี่น้องนะครับ มาขอโชคลาภลองเบิ่ง นะครับ ว่าสิได้บ่สิมีโชคบ่นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นขอกันจั่งใดเนาะ ขอแบบในความฝันหรือว่าขอแบบเห็น มันก็เดินทางมากันหลายผู้หลายคนนะครับ ทีมงานของเขาก็ สิมาขอตัวเลขเบิ่ง นะครับ โดยให้ผู้สูงอายุข้อมู เป็นผู้ไปขอเบิ่งนะครับว่าสิเห็นตัวใดบ่
เอามาเอาน้ำแดงมาลูกเอาน้ำแดงกับน้ำเปล่า แดงไปยังไงใส่สัน
น้ำแดงอยู่หน้ารถนะครับ
เอาน้ำเปล่า
อยู่ทางหน้านะครับ เต้นเต้นน้ำแดงนะ แต่ทีมงานของเขานะครับก็ เอาน้ำแดงอะไรกับน้ำเอานะครับไปไหว้ นะครับผ่านไปผ่านมาพี่น้องเนี่ยสามารถแวะได้เด้อพี่น้องเด้อ แวะมาเบิ่งมากราบไหว้ได้ เคยได้ยินชื่อว่า ฮันนี่ศรีอีสาน นักร้องดังที่สุดของจังหวัดกาฬสินธุ์ น้ำตาหล่นบนขอบเตียง ยังอีกเนาะ หลายดัง ดังก็จินตลาอีกรุ่นเดียวกับจินตลามีคนมาประสบอุบัติเหตุกันนะ ลูกๆหลานๆก็สิบ่เคยรู้จักนะครับ แต่รุ่นประมาณนี่รุ่นประมาณอายุประมาณยี่สิบปีก็สิบ่รู้จักนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้มาประสบอุบัติเหตุที่นี่ประมาณ มาเอ่ออยู่ตรงจุดนี้ประมาณจะ สามสิบปีเห็นสิได้นะครับ ผู้ผ่านไปผ่านมาก็เคยมีโชคลาภนะครับ มาขอโชคลาภ เพิ่นก็เคยให้นะครับเนาะ ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ นักร้องหมอลำที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้น คะแนนเพิ่นมีอายุอยู่คะแนนเพิ่นนั่น ยังเป็นตัวเป็นตนอยู่ก็สิอายุประมาณจากห้าสิบกว่าๆเนาะ
เกิดพศสิบสี่
เกิดพศสิบสี่ ก็ประมาณ
เยี่ยมกันครับ
สี่สิบเก้าห้าสิบนี่แหละครับ
เนี่ยเนี่ย
พศสิบสาม สิบสี่นี่แหละ เพราะว่านักร้องรุ่นนั่นก็หลายนะที่ดังพร้อมๆกัน นี่ครับหลังจากประสบอุบัติเหตุแล้วเขาเจ้าก็ ชาวบ้าน ใกล้เคียงเลาะนี่นะครับเพิ่นก็มาเฮ็ดศาลขึ้นให้นะครับ มาตั้งศาลเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนเฮ็ดห้องเฮ็ดหอให้อยู่เป็นที่เป็นทาง ท่านผู้ชมรู้สึกว่าตรงนี้สิมีตัวเลขนะครับเห็นทีมงานของเราที่เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ได้มาซองเพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวเลขนะครับอาจจะเป็นตัวเลขที่นำโชคก็เป็นได้ก็เลยมุ่งกันใหญ่เลยครับ เดินทางมาไกลๆก็หวังโชคลาภนะครับพี่น้องเนาะ ผ่านมาหาเที่ยวเพิ่นสงสารนะครับเพราะว่าเป็นคนทางจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะหาเที่ยวเพิ่นสงสารเพิ่นให้โชคลาภ คนทางบ้านทางเมืองเพิ่น
อืม
ฟังมาเป็นเห็นตัวใดนะครับเนาะฟังมาเป็นเห็นตัวใด
ส่วนมากที่เห็นเลขนี่แหละทางข้างก็เป็นเลขแปดนี่อันนี้เลข
ครับผมตรงจุดนี้เองกับคุณป้าเพิ่นเดินทางมานำกันนี่แหละครับเพิ่นเดินทางมาจากกาฬสินธุ์เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นแปดห้าครับท่านผู้ชม
ค่ะ แปดห้าค่ะ
แปดห้าอยู่ราวบันไดล่ะครับทางจะขึ้นไปศาลท่านนี้ครับผม
ราวบันไดเลยค่ะ ทางนี้บ่มีค่ะทางนี้บ่มีมีตรงนี้ตรงเดียวค่ะ
บอกบอกพี่บอกน้องแหน่ผู้ใดเสียงบ่แหบ
โอ้ยนี่เด้อนี่เด้อทางบันไดขึ้นเพิ่นเด้อศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเด้อนี่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮาก็ลองซื้อเบิ่งเด้อเลขแปดเลขห้าเด้อค่ะนี่ทางบันไดขึ้นนี่ล่ะ อืมฉันจะไปซื้อลองเบิ่งนี่ล่ะฉันก็มาครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ ก็คือเห็นปรากฏให้เห็นอยู่ค่ะ แปดห้านะคะ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อฟังเอาเด้อ
แปดห้าถ้าได้ก็ได้นำกันเด้อค่ะเด้อลองไปซื้อเบิ่งสันก็สิซื้อเบิ่งสันก็มาเห็นเทื่อแรกเทื่อเดียวฟังแต่เพลงเพิ่นอยู่ในวิทยุสาวก็มาเห็นมื้อนี้ล่ะค่ะ ฟังอีหลีฟังซุมื้อซุมื้อ
เอาเสียงนี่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 กันนี่กัน
มาเสียงมาเสียงปิงปองแม่ยาย
นี่วิ่งปองเจียงโศกวิ่งปองนี่
โอ้บอกใส่
อ่า
นี่เอาไปนี่ก็ได้ทั้งนอกก็ได้เอา
ขอเบิ่งนะ
เอาเอาเออเอาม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 าเอา
เอานั่น
โอ้ยมีเลขปิงปองนำเด้อ
เอามีปิงปองนำบ่
เอา
เอาผู้หนึ่งจับแล้วผู้หนึ่งอันนี้
เออเอาเขาล้นเอาบานนี้ทำเอาเด้อแม่ฮันนี่สีเอาบ่แม่นตัวนี้บ่
ออกมาแล้ว
เอาออกมาแล้วเพิ่นเอาให้เลยเพิ่นบ่ให้จับเลยเพิ่นบ่ให้จับ
ใช่ละ
คุณ
เลยไปใส่ล่ะ ไปใส่ล่ะ เอา
ใช่ละ เอาคนเสียงไว้แล้ว
เอา คือสร้างว่าแท้บัด เออคือคือเด่นมาเลยไปใส่
ลูกปิงปองกระเด็นหายแล้วครับ
อืม
ทางรั่วพุ่นเด้อครับ
กระเด็นออกมานี่แหละ
กระเด็นไปทางรั่วพุ่นละ
ฮะ
ฮะ
โอ้ยไปทางรั่วพุ่นละ
ว่า
สิอ้าวเพิ่นคือเชื่องแต่เนาะบ่แม่นตัวนั้นบ่เอาถ้าบ่แม่นตัวนั้นก็สิจับเอาใหม่เด้อค่ะเด้อ
ที่ที่นี้เราอยู่
โอ้บ่ โอ้แสดงว่าออกสูงก็นี่เลย
แต่ที่กันนี่
โอ
ที่กระเด็นออก้ไปนอแปด
นั่นมาแปดอีหลีตัวนี้
อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้แปด
เออเพิ่นให้แปดค่ะ
เพิ่นให้เพิ่นให้แปด
เออเพิ่นให้แปดค่ะ
บัดที่นี่เขาเสี่ยวหยังมาใส่บัดนี้ลองลองอธิษฐาน
เออ
นี่ครับ
เอาจกเบิ่งกันนะ
ตัวแรกที่ โยเลขปิงปองครับท่านผู้ชมเห็นจะเห็นเป็นเลขแปดได้ครับท่านผู้ชม
ค่ะเลขแปดเลยถ้าเอาอยู่ล่างบันไดกับแปดหาค่ะ
เอาย้ำมาไกลๆนะครับคุณแม่
ค่ะ
ครับเลขแปดครับท่านผู้ชม
ได้อยู่บันไดกับแปดเด้อค่ะมามาปิงปองมาท้ายอีกก็ได้แปดค่ะ
เอาเบิ่งอีกครับจักสองตัวครับผม
เออบัดนี้เออสิขอเอาตัวคู่มาจับใส่เด้อค่ะบัดนี้สิจับให้มาขึ้นอีกทีนึง
เอาลงคือเก่าครับเอาลงคือเก่า
โอ้เอา
ได้ตัวใด
ลง
ลงไป
ยายนาคว่าหั่น
แล้วจะค่อยเอานี่
ได้แปดค่ะได้แปด
โอ้บอกเรียกปิงปองอีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ค่ะ เออเพิ่นเด่นออกเลยตัวนี้ออกมาก่อนบัดนี้สิจับ
ตัวแรกจะเป็นแปดครับท่านผู้ชม
สิจับตัวที่สองขึ้นมาเด้อค่ะเอาลงอีกบ่ค่ะ
เอาลงคือเก่าครับเพิ่มเป็นเลขเบิร์น
เอาเอาขล้นให้เนี่ยค่ะสิจับ
เดี๋ยวผมจะสั้นให้
โอ้ยเอาแม่ฮันนี่บอกเด้อเอาตัวใดใส่เด้อได้แปดแล้วเด้
เอาพ่อตาแม่เบิง
รับตาครับรับตา
อบัด
เราเด้อพี่น้องลุ้นกันเด้อค่ะว่าเลขแปดแปดแล้ว
ทีมงานของเขาก็รุ่นใจจดใจจ่อ
ได้มาแล้วค่ะเจ็ดค่ะ
เจ็ดครับ ปรากฏว่าเจ็ดครับ
เจ็ดค่ะเพิ่นให้แปดเจ็ดเด้อ
ได้เลขเจ็ดค่ะพี่น้อง
เลขเจ็ดนี่ก็สิไป
ได้ครับเอาว่าทั้งอีกเบิ่งแน่
เลขเจ็ดนี่ก็สิไป
นี่ครับท่านผู้ชมตัวที่สองครับจะเป็น
เข้ากันกับเลขของเจ๊ต้องนะครับเด้อ
จะเป็นเลขเจ็ดครับผม
เจ๊ต้องเพิ่นก็ฝันว่าได้อุ้มปลาใหญ่เข้า
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม
เมือบ้าน
นี่คือตัวที่สองครับที่คุณป้าเพิ่นจับได้ครับ
ก็สิเป็นเจ็ดแปดเป็นสินะพี่น้องแปดเจ็ดเจ็ดแปด
จ้า
จะเป็นเลขเจ็ดตัวแรกเป็นเลขแปดครับท่านผู้ชม
เป็นเลข เป็นเลขแปดก็เป็นเลขเจ็ดค่ะพี่น้อง
ครับเป็นเจ็ดแปดครับ
จ้าแปด
เดี๋ยวจะให้คุณป้าเพิ่นจับเป็นสามครั้งครับท่านผู้ชม
ใส่ขอเบิ้งนะครับขอขอโชว์เลยครับ
เป็นเลขเจ็ดก็เป็นเลขแปด
นี่ครับเป็นเลขเจ็ดเด้อบัดนี้
แต่คุณป้าเพิ่น
ค่ะ
เลขเจ็ดแปดแล้วเด้อ
จับเป็นสามครั้งครับ
เด้อค่ะพี่
เด้อ
ขอตัว
น้องเด้อ
ค่ะ
ที่สามกันนะ
ลุ้นนำกันเด้อค่ะ
เอาเอาขอสามตัวเด้อแม่ฮันนี่สี
นี่ครับ
โชคนำกันเด้อค่ะ
อีสาน ขอสามตัวเด้อเอา
และอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม
ทุกคนมีโชคเนาะค่ะเนาะ
สาธุเอาให้ว่าจะให้ลูกหลานมีสุขมีลาภกะให้ได้เด้อให้มันดังตึงตังทั่วอันนั้น จังหวัดเฮาเด้อ
เออป่ะ
เอาเอา
มาแต่กาฬสินธุ์เด้อคุณแม่เด้
จ้า
มาโชคไก่ไก่เด้อพี่น้องโชคหมู
อ
ได้มาแล้วค่ะซอ
สองเจ็ดแปดครับเข้ากับเลขเจ๊ต้องเลยครับสองเจ็ดแปดทั้งสามตัวนะครับเด้อ
ค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นเลขสองครับท่านผู้ชม
สองเจ็ด
ค่ะ
อันนี้
ครับ
แปด
ได้เลข
สอง
นะครับ
สอง
ก็แล้วแต่ท่านจะหมุนเอาครับเป็นสองเจ็ดแปดหรือว่าแปดเจ็ดสองยี่สี่ก็ได้ครับผมท่านผู้ชม
แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้
ได้แปดเจ็ดสองเลยค่ะพี่น้องเด้อ
อ
ค่ะ
ตัว
แปดเจ็ด
เอา
แรกเดี๋ยวแอดมินจะบอกสู่ฟังครับที่คุณป้าคุณจับได้ก็เป็นเลข
สอง
จ้า
แปดครับ ตัวที่สองเป็นเลขเจ็ดครับตัวที่สาม
เลขแปดนี่กระเด็นออกมาก่อนนะครับ
โอ้เพิ่นให้แล้วล่ะบาดเนี่ย
นี่จะเป็นเลขสองครับ
เลข
ค่ะ
จะเป็นแปดเจ็ดสองหรือว่าสองเจ็ด
ตัวที่สองเพิ่นจับได้เลขเจ็ด
สาธุเอาให้เขาเด้อ
แปดครับท่านผู้ชม
ตัวที่สามนี่เป็นเลขสองนะครับ
แปดเจ็ดสองค่ะแปดเจ็ดสอง
นี่จะเป็น
ซึ่งกันพี่น้องตามคลิปของแอด
ปิงปองเสี่ยงโชคครับนี่
กันพี่น้องตามคลิปของแอดก็สิ
เป็นปิงปองเสี่ยงโชคครับ
ก็สิฮู้จักว่าไปตรงกับเลขของเจต้องนะครับ เจต้องที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้อุ้มปลาตัวบักใหญ่เข้าบ้าน เพิ่นก็ตีเป็น
เออเลขแปดมันออกมาก้อนเลย
สองเจ็ดแปดนะครับ
เออเพราะว่าสิจับเด่นออกมาก้อนเลยต่อมามาจับคู่ซะอีกได้เลขเจ็ดเออ มาจับอีกเอาเลขตัวที่สามได้สองแปดเจ็ดสองค่ะ
เอาก็ลองนำไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ
แสดง
นะครับ อาจจะเป็นโชคลาภเด้อพี่น้อง
แปดเจ็ดสองคนไทยแม่
เพราะว่าเลขชักสิตรงเออมันชักสิตรงกันหลายจุดแล้วนะครับหลายหม่องหลายบอน
เออตัวแรกแปดหาค่ะ
นะครับ ของเจ๊ต้องก็
อยู่ที่เล่าบันไดเลย
สองเจ็ดแปดนะครับอยู่นี่ก็จับได้
จ้ะ ตัวตัวที่สองก็มาจับซิมซี่ก็ได้
แปดเจ็ดสองนะครับ นี่ครับ
ได้หนึ่งหนึ่งค่ะ
เลขปิงปองอยู่ใน
เอา
แอ่งน้อยนะครับของศาลแม่ฮันนี่นะครับเด้อ
สามตัวสามตัวแล้ว สองก็ได้แปดเจ็ด
มื้อนี้แอดได้เดินทางมาถึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับอืมมื้อนี้ก็ไปไล่หมองไล่บอลนะครับ
สองค่ะ
เพื่อสินำโชคลาภไปพี่น้องได้พี่น้องมีโชคลาภจังใดกับพี่น้องก็อย่าลืมติดตามเบิ่งนะครับเด้อ
แม่ฮันนี่สีสารไปเข้าอันฝันแม่เด้อ
เลขศาลแม่ฮันนี่สีสารนี่ไปตรงกับเลขเจต้องเด้อครับเด้อสอง
ให้แม่ แม่ตื่นมานี่แม่ก็ที่นำชุดสวยๆมาถวายเด้อชุดหมอลำ
เจ็ดแปดนะครับ หรือว่าแปดเจ็ดสองนะครับผมขอให้พี่น้องโชคดีโชคมันสุขุสุขคนครับอืมไว้ร่ำร่ำรวยๆกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ตรงจุดนี้คุณป้าเพิ่นเดินทางมากับช่องเจตังคนผู้ไทยครับผมเพิ่นก็มาเห็นตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมทั้งเป็นเล่าวบันไดครับขึ้นศาลท่านนี้ครับท่านผู้ชมเป็นเห็นเป็นแปดหาครับท่านผู้ชม